เปลี่ยนประสบการณ์ของคุณให้เป็นกิจการของคุณเอง ร่วมงานกับทีมดาวเอเจนซี่ โดยมีอริญชยาเป็นพันธมิตร
เคยสงสัยกันไหมครับว่า คนกลุ่มที่รวยที่สุดในโลก กลุ่มท็อป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาบริหารเงินเป็นพันๆล้านของพวกเขากันยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลยุทธ์ของพวกเขากันครับ แล้วจะบอกว่ามันอาจจะคนละเรื่องกับที่เราเคยได้ยินมาเลยก็ได้ นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่เปลี่ยนทุกอย่างเลย เพราะมันคือการเปลี่ยนมุมมองทั้งหมด จากที่เคยคิดว่าต้องวิ่งไล่หาความรวยให้ได้มากที่สุด กลายมาเป็นการปกป้องสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ดีที่สุด ซึ่งนี่คือแก่นความคิดของบรรดาอภิมหาเศรษฐีเลยครับ ต้องบอกว่าปรัชญาการลงทุนของคนทั่วไปกับกลุ่มอภิมหาเศรษฐีเนี่ย โอ้โห มันต่างกันสุดขั้วเลยครับ เหมือนกับว่ากำลังเล่นเกมกันคนละกติกา อยู่ในโลกคนละใบเลยทีเดียว ความแตกต่างในวิธีคิดแค่ข้อเดียวนั่นแหละครับ คือรากฐานของทุกอย่างเลยสำหรับนักลงทุนรายย่อยคำถามแรกมักจะเป็น จะได้กำไรเท่าไหร่ ถูกไหมครับ แต่สำหรับอภิมหาเศรษฐีไม่ใช่เลยคำถามแรกของเขาคือ ฉันจะขาดทุนได้มากที่สุดเท่าไหร่ เห็นไหมครับว่ามันกลับด้านกันเลย เพราะพวกเขามองว่าถ้าคุมความเสี่ยงได้ไม่ขาดทุน เดี๋ยวผลกำไรมันก็จะตามมาเอง แล้วพอมีวิธีคิดที่เน้นการอยู่รอดเป็นหลักแบบนี้ มันนำไปสู่อะไรบ้างล่ะ ก็นำไปสู่เป้าหมายหลักในการลงทุนที่อาจจะแตกต่างจากที่คนส่วนใหญ่คิดไปเยอะเลยครับ เป้าหมายหลักๆของพวกเขามีอยู่ สอง เสาหลักครับ หนึ่ง คือการปกป้องความมั่งคั่ง คือทำยังไงก็ได้ให้เงินต้นก้อนแรกเริ่มเนี่ยห้ามลดลงเด็ดขาด ไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไงก็ตาม และเสาที่ สอง คือการส่งต่อความมั่งคั่งสู่รุ่นต่อไป คือเขาจะใช้ชีวิตจากผลกำไรที่งอกเงยออกมา ไม่ใช่จากเงินต้นทำให้ความมั่งคั่งมันคงอยู่และโตต่อไปได้เรื่อยๆ เป็นร้อยๆ ปีเลย แนวคิดเนี้ยสะท้อนได้ดีมากๆ แผนประโยคที่ว่า พวกเขาไม่กลัววิกฤตแต่รอคอยมัน ทำไมล่ะ เพราะช่วงที่ตลาดพัง ทุกคนเทขายด้วยความกลัว นั่นแหละครับคือช่วงเวลาทองของพวกเขา ที่จะเอาเงินสดที่เตรียมไว้ ออกมาช้อนซื้อของดีราคาถูก นี่คือการมองวิกฤตเป็นโอกาสของจริง เอาละ พอเข้าใจแนวคิดกันแล้ว ทีนี้มาดูของจริงกันดีกว่าว่า ในพอร์ตของพวกเขาเนี่ยมีสินทรัพย์อะไรอยู่บ้าง แล้วจะเห็นเลยว่าโครงสร้างพอร์ตของเขาเนี่ยแทบจะไม่เหมือนพอร์ต หกสิบ ท็อป สี่สิบ ที่เราคุ้นเคยกันเลยนะครับ ดูสัดส่วนนี่สิครับ ตลาดทุนอย่างหุ้นหรือพันธบัตรมีแค่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง น่าจะน้อยกว่าที่หลายคนคิดใช่ไหมครับ แต่ไปดูสินทรัพย์อื่น ๆ สิ private equity หรือหุ้นนอกตลาดตั้ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อสังหาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ก้อนใหญ่สุดเลยคือ hedge fund กับ private credit ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ส่วนทองคำมีแค่จิบจิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง จะเห็นว่าเขาเป็นเน้นหนักที่การลงทุนทางเลือกที่คนทั่วไปเข้าถึงได้ยากมาก งั้นเรามาเริ่มเจาะทีละอย่างกันเลย เริ่มจากสิ่งที่คุ้นเคยที่สุดอย่างหุ้น แต่ที่น่าสนใจคือ แม้แต่กับหุ้น วิธีคิดของพวกเขาก็ต่างออกไปครับ เขามองว่ามันเป็นเครื่องมือสำหรับป้องกันความเสี่ยงด้วย ไม่ใช่แค่เอาไว้ทำกำไรอย่างเดียว เครื่องมือที่ว่านี้อาจจะฟังดูซับซ้อนนะครับ เรียกว่า Option Collar แต่หลักการของมันง่ายๆ เลย คือการทำประกันให้พอร์ตหุ้นนั่นเอง มันเหมือนกับการสร้างกรอบราคาว่าหุ้นจะไม่ตกไปต่ำกว่านี้ และก็จะไม่ขึ้นไปสูงกว่านี้ มีเรื่องเล่าดัง ๆ เลยว่ามาร์คคิวบันเคยใช้กลยุทธ์นี้แหละครับ ปกป้องหุ้น Yahoo มูลค่ามหาศาลของเขาไว้ได้ตอนวิกฤต .com ตอนที่คนอื่นเจ๊งกันระนาว แต่เขารอดมาได้เพราะทำประกันไว้นี่เอง หลายคนเชื่อว่าคนรวยๆ ต้องเก็บทองคำไว้เยอะแน่ๆ เพราะมันคือสินทรัพย์ปลอดภัย แต่ความจริงแล้วมันเป็นแค่สัดส่วนเล็กมากๆ ในพอร์ตของพวกเขาครับ อาจจะแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง มีไว้เหมือนเป็นประกันสำหรับวันสิ้นโลกจริง ๆ ไม่ได้มีไว้เก็งกำไรเป็นหลักเลย ตัวเลขนี้อาจจะทำให้หลายคนตกใจเพราะนี่คืออาวุธลับของพวกเขาเลยครับ การถือเงินสดในสัดส่วนที่สูงมาก อาจจะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเลยทีเดียว นี่คือกระสุนที่เตรียมไว้ให้พร้อมเสมอสำหรับการเข้าช้อนซื้อสินทรัพย์ดีๆ ตอนที่ตลาดเกิดวิกฤตนั่นเอง แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเงินสดของพวกเขาเนี่ยไม่ได้นอนนิ่ง ๆ ในบัญชีออมทรัพย์ที่ดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะ ไม่ใช่เลย เงินสดของพวกเขากำลังทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มันถูกเอาไปพักไว้ในกองทุนตลาดเงิน หรือตราสารพิเศษต่างๆ ที่ให้ผลตอบแทนสูง ซึ่งคนทั่วไปมักจะเข้าไม่ถึง ดังนั้นแม้แต่เงินที่รอโอกาสอยู่ ก็ยังสร้างผลตอบแทนได้ตลอดเวลา เอาละครับ เรามาถึงส่วนที่ใหญ่ที่สุด และอาจจะน่าสนใจที่สุดในพอร์ตของพวกเขากันแล้ว นั่นก็คือโลกของการลงทุนทางเลือกหรือ alternative investments ซึ่งเป็นดินแดนที่คนส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสเลย เคยคิดไหมครับว่าของสะสมหรือสิ่งที่มาจากความชอบส่วนตัว จะกลายเป็นการลงทุนมูลค่ามหาศาลได้ นี่แหละครับ คือโลกของสิ่งที่เรียกว่า passion assets ที่ซึ่งของที่มีคุณค่าทางใจ กลายเป็นการลงทุนที่จริงจังอย่างไม่น่าเชื่อเลย ตัวอย่างแรกเลยคือวิสกี้ครับ แต่เขาไม่ได้ซื้อกันเป็นขวดนะ เขาซื้อกันเป็นถังบ่มเลย แล้วก็รอเวลาให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้น ซึ่งสามารถให้ผลตอบแทนเฉลี่ยได้สูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยทีเดียว หรือนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ พลังของความหายาก และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ รองเท้าคู่นี้คือคู่ที่ไมเคิลจอร์แดนใส่แข่งจริง ๆ ในรอบชิง เอ็น บี เอ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถูกประมูลไปในราคาสูงถึง สองจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ของที่มีเรื่องราวและมีชิ้นเดียวในโลกแบบนี้ มูลค่ามันประเมินได้ยากจริง ๆ ครับ อันนี้คือการลงทุนที่มองไปข้างหน้ามาก ๆ ครับ พวกเขาลงทุนในสิ่งที่วันนี้อาจจะยังดูไม่มีค่าอะไร อย่างเช่นการไปกว้านซื้อสิทธิดาดฟ้าตึกต่างๆ ในเมืองใหญ่ เพื่ออะไรเหรอ ก็เพื่อเตรียมไว้สำหรับอนาคตที่อาจจะมีโดรนส่งของ หรือฟาร์มโซลาร์เซลล์บนตึกนั่นเองครับ หลังจากที่เราได้เห็นกลยุทธ์ที่ทั้งฉลาดและบางทีก็แปลกๆของพวกเขาแล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะถอดบทเรียนอะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง มาลองสรุปหลักการสำคัญที่ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้กับการลงทุนของตัวเองได้กันครับ นี่คือบทเรียนสำคัญที่เราถอดรหัสออกมาได้ครับ ไม่ว่าจะมีเงินทุนเท่าไหร่ หลักการเหล่านี้ก็ยังใช้ได้เสมอ ข้อแรกเลยคือ ให้มองยาวๆเป็น สิบ ปี ไม่ใช่มองแค่วันต่อวัน สอง คือต้องรู้จักความเสี่ยงของตัวเองให้ดีก่อนจะไปไล่ล่าผลตอบแทน สาม คือต้องเข้าใจสิ่งที่เราลงทุนอย่างลึกซึ้งจริง ๆ สี่ คือมองวิกฤตให้เป็นโอกาสในการซื้อ ไม่ใช่เวลาที่ต้องตกใจกลัว และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก จัดการหนี้ดอกเบี้ยสูงให้หมดก่อน เพราะนั่นคือผลตอบแทนที่การันตีได้แน่นอนที่สุดแล้วครับ และสุดท้ายนี่ครับ อยากจะทิ้งคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดู ว่าพอร์ตโฟลิโอที่เรากำลังสร้างกันอยู่นี้ เราสร้างมันขึ้นมาเพื่อตลาดกระทิง เพื่อช่วงเวลาดีๆ แค่ชั่วครั้งชั่วคราว หรือเรากำลังสร้างมันขึ้นมาเพื่อให้อยู่รอดและเติบโตไปได้ตลอดทั้งชีวิตของเรากันแน่